ลุง <laughs> น้องครับ น้องเป็นพยาบาลเหรอ เอาเป็นไรวะอ๋อพี่ฐานของวิทยาการใช่ไหม มันไกลเนาะก็เลยต้องมาเร่งใช่ไหมเออว่าละ
น้องเดินช้าด้วยอ่ะ พอไปถึงนู่นไม่ค่อยได้เล่นเกม
ปกติมันจะมีฐานตรงตึกมอตึกฉอใช่ปะล่ะพอเขาย้ายไปปุ๊บมันก็ไม่มีขั้นก็เลยเดินจากโน่นกองพัดมา พี่ขออนุญาตแกล้งน้องหน่อยนะ เกรียนน้องเกรียนน้อง เดี๋ยวพี่ไปเร่งให้ น้องครับน้องครับ พักแถวนี้ปุ๊บกินข้าวใช่ปะอันนี้กินข้าวใช่ปะเดี๋ยวเร่งน้องให้ น้อง high five high five ขอ high five หน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อย รีบเดินไปนะกินข้าว น้องวิ่งหน่อยเร็ววิ่งหน่อยเร็ว วิ่งหน่อยเร็ว จะได้กินข้าวจะได้กินข้าวเอาขอมือขอมือ จะได้กินข้าว ถ้าหมั่นไส้ตบหัวพี่ได้เลยครับน้องเออ เดี๋ยวไปกินข้าวครับกินข้าวเร็ววิ่งหน่อยเร็ววิ่งหน่อยเร็ว วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยขอมือเร็วเออ ครับผม ได้
เอาวิ่งเลยครับวิ่ง
เอาขอมือขอมือ วิ่งเร็ววิ่งเร็วกินข้าวน้องกินข้าว วิ่งหน่อยเร็วขอมือเร็วกินข้าวครับกินข้าวไปเร็ว ฮิว เยี่ยม โอ้นี่อิ่มแล้วมั้งเนี่ยไม่ต้องกินข้าวเที่ยงแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวไปกินข้าวครับกินข้าววิ่งหน่อยครับวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย วิ่งหน่อยเร็ววิ่งหน่อย ปึ๊บ <laughs> เร็ววิ่งหน่อยเร็ว เยี่ยม <laughs> โอ้ยพ่อคุณไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะไปโดนอะไรมาเนี่ย <laughs> โอ้ยตายเลยพี่ฐาน <laughs> ไหวไหม
ไม่ไหวค่ะ
ซ้อนไหม
ซ้อนไปไหม
เดี๋ยวพี่กลับรถแป๊บ
ไปส่งที่ฐานหรือไปไหนคะ
เนี่ยเดี๋ยวเราไปตามเขาไป เฮ้ยเอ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 ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูยกไม่ไหวนะ เออพี่ตามน้องไปก่อนนะ
เออ ไม่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
น้ำมันไหลอ่ะ
มา หนูเวลาขึ้นหนูเอาเท้าเหยียบระหว่างตรงนี้นะ มันไม่มีที่พักเท้า โอเค ได้ไหม
โอ้
เกาะเด้อเกาะเด้อเออ
โอ้ยหนูเหนื่อย
เดี๋ยวได้กินข้าวแล้วหนู
หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าอ่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
นิ้งค่ะ
น้องนิ้ง อย่าลืมกดติดตามช่องสมชายด้วยนะผมชื่อสมชายใน YouTube
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ชนมือก่อนเยี่ยม
พี่ออกทริปเหรอ
ฮะ
ออกทริปปะ
ออกทริปไหนไม่ได้ออกมาถ่ายคลิปเล่น พี่ก็ศิษย์เก่าที่นี่แหละ ส่งตรงนู้นเลยได้ไหม
ยกไม่ได้นะพี่ ขอบคุณค่ะ
ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กรุณา โอ้ยเจ็บ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย สมชายไปก่อนนะจ๊ะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมคลิปนี้ยูโฮ ไอ้บ้าเอ้ย